สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993 ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
ที่ห้องภูพระบาท ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายเสนีย์ จิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในฐานะของประธานคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลและการรับจำนำข้าวเปลือกระดับจังหวัด จังหวัดอุดรธานี ปีฤดูกาลผลิต 2556 ถึง 2557 และคณะทำงานชุดต่างๆ เช่น คณะทำงานตรวจสอบความพร้อมโรงงาน จุดรับจำนำข้าว คลังสินค้า คณะทำงานติดตามกำกับดูแลระดับจังหวัด ระดับอำเภอ คณะทำงานกำกับดูแลการรับจ่ายในประทวนสินค้า นายเสนีย์ จิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวในที่ประชุมว่า โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีเป็นของรัฐบาล มีจุดประสงค์ที่จะยกฐานะของเกษตรกรชาวนา ให้มีรายได้สามารถดูแลครอบครัวได้ แต่ที่ผ่านมานั้นแม้กระทั่งในจังหวัดอุดรธานีเอง ตนก็ได้รับการร้องเรียนว่ามีปัญหาการดำเนินรับจำนำที่อำเภอนั้นโรงสีนี้ เจ้าหน้าที่ทางราชการโรงสีดำเนินไม่ตรงไปตรงมา หรือแม้กระทั่งตัวเกษตรกรเองก็มีปัญหาในเรื่องของการสวมสิทธิ์ข้าว ดังนั้นในการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว ในปีฤดูกาลผลิตปี 2556 ถึง 2557 นี้ ตนจึงต้องการให้ทุกฝ่ายที่ได้รับการแต่งตั้ง รวมไปถึงเจ้าของโรงสีที่เข้าร่วมโครงการ จุดรับจำนำจำนองพื้นที่ตัวแทนเกษตรกรช่วยกันกำกับดูแลการดำเนินงานของทุกฝ่าย ทุกหน่วยงานอย่างใกล้ชิด เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม โปร่งใส เพื่อผลประโยชน์ต่อตัวเกษตรกรในเรื่องของการประชาสัมพันธ์โครงการก็ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันทำการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการอย่างเต็มที่ นายนครบุตรีวงศ์การค้าภายในจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ได้รับแจ้งจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานีว่าจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2556 มีเกษตรกรขอขึ้นทะเบียนแล้วจำนวน 80,708 ครัวเรือน พื้นที่การเพาะปลูกจำนวน 1,281,303.75 ไร่ ผลผลิต 462,035.60 ตันข้าวเปลือก คิดเป็นร้อยละ 72.90 ของผลผลิตที่ขึ้นทะเบียนปี 2555 ถึง 2556 และมีครัวเรือนที่ผ่านการประชาคมแล้วจำนวน 936 ครัวเรือน และอยู่ระหว่างการออกหนังสือรับรอง ซึ่งปีนี้จังหวัดอุดรธานีมีการเปิดจุดรับจำนำเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเป็น 12 จุดคือ อำเภอบ้านดุง 1 แห่ง อำเภอเพ็ญ 1 แห่ง อำเภอเมืองอุดรธานี 5 แห่ง อำเภอบ้านผือ 1 แห่ง อำเภอกุมภวาปี 1 แห่ง อำเภอหนองหาน 2 แห่ง อำเภอกุดจับ 1 แห่ง และมีจุดรับจำนำนอกพื้นที่ 3 แห่งคือ ท่าข้าวตั้งจิตพืชผล อำเภอบ้านดุง ท่าข้าวสหกรณ์การเกษตร อำเภอเพ็ญ และท่าข้าวสหกรณ์การเกษตร อำเภอบ้านผือ และมีโรงสีสมัครเล่นเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่งเท่ากับปีที่แล้วคือ บริษัทจำกัดโรงสีแสงทองไรซ์กรุ๊ป บริษัทจำกัดอุดรชัยธนาสินเจริญ บริษัทจำกัดอุดรประเสริฐผล ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงสีหนองหานไทยง้วน 1996 บริษัทจำกัดโรงสีอุดรเพิ่มสิน บริษัทจำกัดอุดรไลท์จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุดรสินไพบูลย์ และห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงสีกุดจับการเกษตร 1993 สำหรับตัวแทนของสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานีได้แจ้งผลผลิตในปีฤดูกาลผลิตปี 2556 ถึง 2557 ว่า จังหวัดอุดรธานีมีพื้นที่การเพาะปลูกข้าวประมาณ 1.7 ล้านไร่เศษ มีเกษตรกรชาวนาประมาณ 1.1 แสนรายเศษ คาดว่าในปีการผลิตปีนี้จะได้ผลผลิตข้าวประมาณ 600,000 ตัน เก็บไว้บริโภคประมาณ 1.3 แสนตัน เก็บไว้ทำพันธุ์ประมาณ 1.7 หมื่นตัน เหลือไว้ประมาณ 4.5 แสนตัน และน่าเป็นห่วงเกษตรกรชาวนา อาจจะไม่นำข้าวมาเข้าร่วมโครงการรับจำนำ เพราะปีการผลิต 2515/2556 มีมาจำนำเพียง 40,000 กว่าตันเท่านั้น ทั้งที่จังหวัดตั้งเป้าไว้ถึง 100,000 ตัน
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว